หากคุณกำลังมองหาเว็บเติมเกมที่ถูกที่สุดในประเทศไทยไทยไทยต้องข้ามเทพเลย บัตรเติมเกม item code เกม ไอดีเกม ครบเครื่องเรื่องเกม ต้องขั้นเทพ .in .th ลิงก์อยู่ใต้คลิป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 
โอ้โห ดูหัวหน้าอูเดี๋ยวเฮียโอ้โหเฮียจัด
มาทำไรหนุ่ม
สวัสดีครับพี่บ่าวผมผมมาสมัครงานครับผมแท็กซี่ครับอยากขับแท็กซี่
หรอ มีใบขับขี่หรือเปล่า
มีครับมี
แล้วบนหัวเองเป็นไรล่ะมีต้นไม้ไปปลูกได้
<laughs> เอาผมชอบเนี่ยชอบเด็ดใบมาด้วยเนี่ยติดตัวตลอดเนี่ยไว้กินเนี่ยอืมเคี่ยวเคี่ยวเคี่ยวเนี่ยแบบโอ้ดีดเลยเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวแล้วมีพลังใช่ไหม
เอาละครับคุณผู้ชมได้แท็กซี่มาแล้วโอ้โห ไงดูรถอ้าวทำไมให้รถเก่าขนาดนี้เนี่ยสกปรกชิบหายโอ้ ลูกค้าจะขึ้นไหมเนี่ยน้องบ้าวเช็ดเช็ดรถนะครับเช็ดรถเขี่ยทอมไหมช่างเอาทอมไหมจะได้ดีดดีดไงทำงงทำงานเนี่ย
อ๋อ <laughs>
เนี่ยบนหัวผมเนี่ยเด็ดอะไรเลยนะครับเท่าไรครับผม
เก็บได้ครับไม่เป็นไรครับเจ็ดฟรี
เดี๋ยวพี่โอ้โหขอบคุณมากครับผม
ครับ
ตังค์ยังไม่ค่อยมีอยู่พอดีใช้บริการแท็กซี่ได้นะครับผม
เจอกันครับ
อ่าค่าบริการเท่าไหร่ครับ
ฟรีแต่ว่า
จริงเหรอ
ให้ก็ให้ก็ดีมีตังค์เขานายกเขาบอกให้ต้องฟรีอย่างเดียวเลยแม่งเอ้ยเอาตังค์ไหนเติมเนี่ยน้ำมงน้ำมันนะ
พาผมไปขับจกปูนได้ไหม มีแต่แบบน้ำใจใช่ไหม
เออจะเอาให้เป็นน้ำใจก็ได้นะครับผมใช่ไหมคนแรกเลยลูกค้าคนแรกเลยเอาปะ
จริงเหรอผมยังไม่ไม่ไม่มีใครขึ้นเลยเหรอ
ยังไม่มีใครขึ้นเลยครับผม
จริงเหรองั้นพาผมขับเล่นได้ไหมเที่ยวได้ไหม
ใช่ อ๋อไปไหนครับไปไหน
อ่า
ลูกค้าคนแรกเว้ยไปไหนครับผม
ไปไปมะเขือเทศก็ได้ครับ
มะเขือเทศนะโอเคครับมะเขือเทศมะเขือเทศอยู่ตรงไหนอะ
อุ้ย
โอ้ยรถรถรถโอ้ยโอ้ยโอ้ย้โอ้ย
โอ ย
รถลมมันแรงครับผมโอ้เบรกมันก็จะยู่เลย
ไปไหนครับเนี่ย
เอาไปมะเขือเทศไงครับผมไม่ไปอะ
โอ้ ผมอยากได้อยากไปแบบแบบมีชีวิตอยู่ได้ไหม
อ๋อ ผมนี่ขับรถเก่งไม่ต้องกลัวชื่อมือพี่อนได้เนี่ยแล้วชื่ออะไรครับผมเนี่ย
ข้าวครับผมข้าว
ข้าวพี่พี่ชื่อบ้าวนะรวยไหมทำอะไรรวยครับเนี่ย
ครับ ยืนเท่ๆอย่างเดียวเลยครับ
อ๋อยินเทงเดียวเลยอะเฮ้ยหน่องบ้าวพี่จะตายอาหารน้ำจะหมดโอ้ลืมดูโอ้ปวดท้องว่ะ
โอเคงั้นไปร้านค้าเลยครับเดี๋ยวผมซื้อให้กิน
อ่านใครตรงไหนเนี่ยข้างหน้ามีไหมครับ
มีมีมีเดี๋ยวผม mark ให้ใหม่
โอ้ยปวดท้องปวดท้องโอ้ยโอ้ยโอ้ยกูตายกูตาย
โอเคครับตามนี้เลยครับไม่ตายหรอกครับไม่
โอ้นี่นี่ข้างหน้ามีเจอแล้วเจอแล้วอ๋อจุดกลับรถอยู่ไหนวะอ๋อนี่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 
โอ้ใจเย็นระเบิด
อุ้ย ไอ้สัส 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 เป็นศพไอ้สัสโอ้ยมันเบรกยากจังวะรถ ทำผู้โดยสารสลบเลยโอ้ตายตายประสบการณ์ขับรถ ลูกค้าคนแรกโอ้โหลูกค้าคนแรก ลูกค้าคนแรกของกู เออยังมีหมออยู่โชคดีไปเชฟไม่มีเลยว่ะเปื่อยรอหมอเปื่อยเปื่อยเฮ้ยเสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว ไหนวะไอเสียงอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นเอ้ยหมอมาแล้วหมอมาแล้ว หมอมาแล้วไอ้สัส <laughs> มึงยังเล่นโทรศัพท์อีกเหรอกูตายอยู่เนี่ยหมอดูหน้าศพกูดิโอ้แบบ
มันมีคนเดียวอ่ะพี่
สองคนเฮ้ย
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะผมดูเคสก่อน
คนตายบอกให้รอแป๊บหนึ่งโอ้หมอ โอ้ย
ฉีดยาไหมครับฉีดยา
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวนอนโรงพยาบาลกันนะครับนี่ครับช่วยช่วยคนไข้ผมไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตใส่บิลก่อนนะครับ
ช่วยเพื่อนผมด้วยนะ คนนี้ครับ
ขออนุญาตใส่บิลก่อน
โอ้ยหมอเพื่อนผมเป็นไรไหมเนี่ย ลูกค้าคนแรก <laughs> ลูกค้าคนแรกเลยนะทำใจดีไหมน้อง น้องทำใจดีไว้นะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวปั๊มระเบิด
ไม่รู้ครับผมจำได้ว่าขับรถมันดีๆนะอยู่ดีระเบิดใช่เลยปั๊มเนี่ย
โอ้ใจเย็นระเบิดแล้ว
อุ้ย
ฉีดยาไหมครับ
เออพี่เบา
น้องบ่าวเวลาไอ้น้อง
ฉีดฉีดก็ได้ครับ
ไม่ไปนอนโรงพยาบาลแล้วพี่
พี่เบารถ รถไม่มีเบรกเออ
<laughs> พี่จำไม่ได้ว่ะพี่จำได้ว่าพี่ขับมาตรงนี้แล้วก็อยู่ดีก็บึ้มอะไรผ่าตัดเนี่ยงงเลย
อ๋อได้ได้ครับ
มันมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยหมอเมื่อกี้หมอหมอรู้ไหม
รู้ผมเห็น quest เด้งสอง quest เลยตรงเดียวกัน
ภาพตัด
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จ่ายให้น้องน้องเสียไปเท่าไหร่เดี๋ยวพี่พี่จ่ายให้ใส่ใส่บินกับผมก็ได้ครับอร่อยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จ่ายให้น้องพี่มีอยู่สามร้อยไอ้สามพันทั้งตัวเนี่ยพี่จ่ายให้
แล้วดู
ไม่เป็นไรครับพี่เกี่ยวกินข้าวเถอะครับ
โอ้
ผมมีตังค์อยู่ไม่เป็นไรแต่รถเราอะดิ
เอาน้องมีอยู่อะ คุณหมอครับคุณหมอ
ผมครับผม
เบิกรถได้ไหม
พายเบิกรถหน่อยดิครับ
ได้ครับได้ได้
รถไหม้เป็นตอตะโกแล้วหมอ
โอ้มีเงินอยู่สามพันเบิกรถสองพันโอ้หมดตู้เลยพี่
ไม่เป็นไรพี่บ่าวจ่ายให้
เฮ้ยไม่เป็นไรน้องโหรบกวนน้องเยอะเกินไปแล้วเนี่ย น้องคนดียังวะเอ็งชื่ออะไรนะ
จำชื่อผมไม่ได้แล้วเหรอ
<laughs> พามันตัดไปเมื่อกี้ <laughs> ลืมเลย ไปเที่ยวมะเขือเทศนะน้องอะ
ใช่ภารกิจเรายังไม่จบ
มากเลยมากเลยโอ้ขอบขอบขอบใจมานะพนุ่มโอ้
มี
เลี้ยงพี่ตั้งเยอะเลยว่ะ
หิวข้าวไหมพี่บ่าวหิวข้าวไหม
หิวนี่ยังหิวเลยเนี่ย
โอเคเดี๋ยวผมพาไปกินที่มะเขือเทศ
โอ้พาไปกินด้วยโอ้ยเองมันคนดียังวะ
ใช่ใช่ ขับรถเที่ยวกับพี่แท็กซี่ครับไปมะเขือเทศใช่ใช่ได้ยินปะ
คุยใครอะคุยพี่อะเอาคุยโทรศัพท์อ๋อ
ได้ยินไหมได้ยินไหม
คุยโทรศัพท์อ๋อพี่ไม่รู้น้อง
ใช่ใช่คุยโทรศัพท์ครับคุยโทรศัพท์พอดีพี่เป็นห่วงไงน้องเป็นห่วงอยู่ที่ร้านที่ร้านช่าง
อ๋อน้องมันห่วงอะ
นึกว่าตายห่าไปแล้วแต่
เฮ้ยแค่สลบเองไม่เป็นไรหรอกน้องโอ้โหพี่ทำพี่เพิ่งไปแต่งสีล้อสีแม็กมาเนี่ยน้องโอ้โหดูโคนดิติดเต็มเลยเนี่ยน้องพาพี่มา
ไม่มีอะไร ไม่เป็นไรเดี๋ยวผม
ดูดิรถเปิดหมดเลยน้อง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมพากลับอู่ไปซ่อมรถให้ไม่เป็นไรครับ
โอ้ขอบคุณมากครับผมเฮ้ยคนดียังว่าเองนะยอดว่ะแฟนเองน่าจะดีดีเฮ้ยไม่มีอะ
สบายใจได้ อ๋อไม่มีแฟนครับ โสดคนเดียวใช่ครับผม
โอ้โหตาย
จะไปหาเอาแถวมะเขือเทศก็ได้ครับ
ดีๆลอยๆเองนี่แฟนไม่มีได้ไงวะเอ้า
อ๋อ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 
ไอ้สาวนี่มันแข่งกับรถวิ่งเนี่ย
ใจเย็นๆครับใจเย็นๆแถวนี้มันอันตราย
ขับช้าๆกันนะ
ใช่ไม่ต้องรีบครับพอดี
ได้ได้ได้
มะเขือเทศมันเดินไม่ได้หรอกแต่เราไปถึงก็ถึงเอง
เออขับช้าๆดีว่ารถแม่งไม่ดีเลยวะ
พี่คงยังยังไม่ชินกับรถนะครับผมว่า
พี่ว่ารถมันไม่ชินกับพี่มากกว่า
ก็เป็นไปได้ครับก็จริงก็จริง
เออปกติพี่ขับนี่โอ้โหปูดปูดเลยน้องเอ้ย
ครับเลี้ยวขวานี่เลยครับตรงป้าย ชนนะครับชนนะครับนั่นไง
ขับเบาขับเบาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่ครับเดี๋ยวเดินตามผมนะครับเดี๋ยวผมพาไปกินข้าว
วันนี้พี่บ่าว
โอ้ยงานเป็นไรมาวะ
ขับแท็กซี่มาเนี่ยพี่
โอ้ยพี่บาทว่าเองไปเกิดใหม่ซะแล้ว
<laughs>
ไม่เอาอะไรเลย
เอาไงขับแท็กซี่อยู่พี่เนี่ยมีส่งเอาคนคนคนแรกผมหายไปไหนวะ
เอ้ยเองเองไม่บิดตังค์บ่บิดตังค์บ่บิดตังค์บ่
เออบิดตังผมแล้วอันนี้อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่คนนี้นี่น้องคนดี
ตามไปดูดิ
นี่แป๊บนึงนะ
เนี่ยพี่
อ่าว่าไงครับว่าไงนะครับ
โดนบิดตังค์แล้วเว้ยเฮ้ยบ้าโมอ่ะ
ไม่โดนนี่พี่บ้าวเขาอยู่นี่เขาอยู่นี่คนดีน้องคนเนี้ยช่วยผมเยอะเลยเนี่ย
โอ้โห เอ็งอย่า เอ็งอย่าบ้าโมเลยบ้าโมก็บิดตังค์แล้วเว้ยเฮ้ย
ไหนอะพี่ข่าวพอดีตรงไหนอะ
นี่ไงครับนะขอข้าวหน่อยดิ
<laughs>
ไม่มี
พี่แท็กซี่เขาหิวข้าว
ไม่มีไม่มีข้าว
มี
step มันเป็น step เดี๋ยวผมพาไปกิน
อ๋อมันเป็นสเต็ปอะพี่พี่ต้องจำเองบังแล้ววะ
เสียตังค์ไง แบบเมื่อกี้เลยพี่ชายเข้าไปเลย
อ๋อได้ได้ได้สวัสดีครับน้องชายเลอ น้องชายอยู่บ้านน้อง
ผมว่าเขาน่าจะเบื่อกันนะครับ
ตายเลย มันไงแค่เลี้ยวก็ดิบแล้วพี่อะโอ้โธ
พี่ว่าเบรกด้วยดีเบรกด้วย
เบรกแล้วเบรกแล้วเบรกไม่ค่อยติดเลยอะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไว้ใจพี่ได้รอบนี้ พี่ไม่พาเกมหรอก นี
ว้าว
่พี่ดูหนังมาน้องเคยดูไหมฟ้าเจ็บ
ปลาเจ็บ
ฟ้าเจ็บเออ
ปลาเจ็บอ่ะพี่เผา
เออฟ้าเจ็บเลยไอ้ดอวีเล่เคยดูไหมน้องโพสทวิตกันไว้เรียกสาวๆกันสาวๆ
ไปกลับไปผม อ่าได้ได้ครับ
นี่เป็นไงโลโก้พี่เทงวะโหดจับเนี่ยสาวๆกรีดดูจากหน้ากันแล้วสาวๆกรีด
อ๋อ กรี๊ดเลยครับวิ่งหนี
โอ้หยอกแรงอะน้องเนี่ย
หยอกหยอกบาร์ไหมครับลงบาร์ไหมครับเนี่ยลงบาคาร่าไหมครับ
โอ้มีแต่จนกับจนน้องบาคาร่าไม่ได้โกงนะนายกแม่งโกง
อ๋อ นายกโกง
เออบาคาร่ามันไม่ได้โกงหรอก
โอ้ยพี่บ่าวเรือถึงแล้วอย่าให้มันพังหน้าอู่ดิ
ช่างครับซ่อมรถหน่อยครับผม
ช่างมือ
ต้องเบิกมีอะไรไหมครับอะไรเนี่ยรถกันเนี่ย อะไรส่งจากอเมริกานะคันเนี้ยโอ้ยเป็นหนึ่งมีลูกค้าโทรมาว่ะ
อะ อะไรแท้จากเมืองจีน
โหลพี่ชาย
สวัสดีครับผม
เอ้าเหยียดแม่มคนตายเหมือนกันน่ะ
เอาน้องบ้าวคนตายเออ
เก้าหนึ่งแปดครับสอนอ
มันครับรับผมมิดได้ไหม
ได้ได้ได้อยู่ไหนอะ
ดูหน้าซ่อนอครับผม
อ่ะได้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปรับนี่น้อง
ได้ครับ
ได้ครับเจอกันครับไอ้ย่าเจอคนตายเอ้ยสอนสอนอสอนอมากันพี่นะ
นี่ไปรับใครครับเนี่ย อ๋อ ของทำงานไปขายดิ
อุ้ยอุ้ยโอ้โหไฟกูไปอีกแล้ว น้องบ้าว
ที่
นายไปส่งไหนอะ
เอ้าหวาเจี๊ยบคนนี้ ไม่ครับไปเรื่อย
เอา ขับไปเรื่อยอะ
มันครับ
ให้ไปไหนอะ
ไปได้ก็ได้ครับ
ไม่มีใครเมืองเนี่ย
ตรงนี้ตรงนี้พี่บ่าวตรงนี้ตรงนี้
โอ้ไฟแดงว่ะ
ไปเลยครับเกี่ยวแล้ว
โอ้ยแมงส้มแมงส้มเลยเว้ย
วิ่ง
เอา จอดรถอะไรวะเนี่ยอู้
เอาพี่เอาจอดรถเชียอะไรอ่ะพี่
โทษครับ
โอ้ยน้องบ้าวโทษครับโทษครับผมเป็นไรไหมครับ
กล่องซ่อมหน่อยครับกล่องซ่อมหน่อยครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ตังค์หน่อยครับตังค์หน่อยครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะครับโทษทีนะครับผม
เอาไม่เป็นไร
พอดีรีบเนี่ย
เอาเอาเอา
พอดีพอดีจอดรับโทรศัพท์อยู่ครับ
ขอโทษครับโทษครับ
ผมหิวตังค์เลยดิพี่ตังค์ตอนนี้บินยังไม่จ่ายเลยเนี่ยห้าหมื่นเนี่ย
โอ้โห ไม่เป็นไรหรอก
ค่าบินตำรวจห้าหมื่นอ่ะ
ไปโดนอะไรมาครับเนี่ย
มึงทำอะไรมา
อ๋อไปต่อยตำรวจตายแล้วก็ไปฆ่าคนแล้วก็
โอ้โห
เยอะแยะพี่
เฮียกูลงรถเลยดีไหมเนี่ยน่ากลัวยังไง
เออเอ้ยไม่ไม่ไม่
มึงจะทำอะไรกูมาเนี่ย
ยอกยอก น้องทราบไปว่าใครจองนี่น้อง
โอ้โหเป็นไงเป็นไง skill นี่ไม่ได้มาเล่นๆนะน้องนะ
น้องทราบไปว่าใครจองนี่น้อง
แต่น้องสาวคนนั้นนะสวัสดีครับผม มีใครอยากใช้บริการแท็กซี่ไหมครับ
ทราบไปว่าใครจองนี่น้อง
มีใครอยากใช้บริการแท็กซี่ไหมไอ้น้องสาวอะ น้องสาว
น้อง
น้องสาว สวัสดีครับน้อง เอา
บ้านยังไงน้องทราบ
บ้านอยู่แถวไหนอะสวยอย่างเลยเนี่ย คือรถพี่ไหมน้องเดี๋ยวพี่ไปส่งบ้านเอาไม่ตอบว่ะเฮ้ย
พร้อมเลยครับพร้อมไหม
ไม่ตอบว่ะเฮ้ยโอ้โหแม่งแข็งด้วยว่ะ อืม ไอ้สัส ไอ้สัส เฮ้ยเฮ้ย ไอ้สัส